ขอพาทุกท่านเข้ารับชมนะครับ MINI CNC แบบไร้สายครับของร้านทำกุญแจครับ เป็น milling CNC แบบ2 tool นะครับ แบบ two tool มีเครื่องมือตัด อยู่2ชิ้นนะครับ ขออภัยครับอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เครื่องมือตัดนะครับ จะเป็นตัวเซตตำแหน่งนะครับ คล้ายๆกับ CMM ครับผม แตะเพื่อเซตตำแหน่งครับ เพื่อหาระยะ จากนั้นก็จะถ่ายขนาดมายังตัวเครื่องมือตัดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ โปรไฟล์ของ Jig Fixture นะครับดูลักษณะของเครื่องครับผมไร้สายครับทำงานจากแบตเตอรี่ เทคโนโลยีสมัยนี้มันไปไกลมากเลยนะครับ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับ จากมือถือสั่งงานมายังเครื่องนะครับ จากนั้นก็ทำการกัด อันนี้ก็จะเป็นกุญแจรถเบนซ์ของครูอธิบดีนะครับ ช่างก็จะเมื่อคัดลอกโปรไฟล์ของชิ้นงานต้นแบบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะนำกุญแจสำรองตัวที่ทำการ milling เข้าสู่ปากกาจับชิ้นงานนะครับ จากนั้นก็จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ส่งต่อเข้าสู่กระบวนการ machining ตัวอ่านค่า CMM นะครับ ก็แต่อ่านค่าอยู่นะครับเซตต่างๆตำแหน่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับ ดอกแรกเป็นดอกต้นแบบนะครับทำการเซต จากนั้นก็ มาทำการเซตดอก Copy เมื่อเซตดอก Copy เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาเริ่มแล้วครับผมดอกกัดทำงานแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ